เอาละครับคุณผู้ชมครับผมวันนี้เรื่องเล่าชาวบ้านของเราพักเอาไว้ก่อน เลิกยุ่งเรื่องของคนอื่น เรามาคุยกันที่ความรู้พื้นฐานการเทรดน้ำมันดิบกันก่อนเลยนะครับนั่นคือว่าการเทรดน้ำมันดิบนั้นควรจะเทรดอย่างไร เวลาที่นักลงทุนจะเทรดน้ำมันดิบนะครับ มันจะมีข้อควรระวังบางสิ่งบางอย่างอ่ะเดี๋ยวผมพูดถึงข้อควรระวังก่อน นักลงทุนจะได้รู้ว่าโบรกเกอร์ที่เราใช้บริการอยู่นั้น สามารถเทรดน้ำมันดิบได้หรือไม่ ปกติแล้วนะครับการเทรดน้ำมันดิบเนี่ยนะครับ เราจะเทรดกันในพวกมันจะมีอยู่สองตลาดเหมือนกับทองเลย ตลาดที่มีการเคลื่อนไหวเป็นปกติตลอดเวลาเราเรียกว่าตลาด spot ครับ บางโบรกเกอร์เวลาที่เราไปดูน้ำมันดิบนะครับอย่างของ เอ็กซ์ เอ็ม เนี่ยเขาก็จะมีขึ้นเขียนว่า cash ต่อท้ายคำว่า cash ต่อท้ายเนี่ยคือตลาด spot เป็นราคาที่เคลื่อนไหวณปัจจุบันเลยครับ แล้วแล้วมันจะมีข้อดีข้อเสียยังไงล่ะคุณอ่ะเดี๋ยวผมเล่าต่ออีกนิดนิดนึงครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีคำว่า cash ต่อท้าย มันจะเรียกว่าสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเนี่ยครับ สัญญาซื้อขายล่วงหน้าลองสำรวจกับโบรกเกอร์ที่ตัวเองใช้เลยนะครับ จะมีเดือนต่อท้ายแล้วก็มีปีต่อท้าย อย่างนี้ครับ เป็นน้ำตาลนะ สัญญาซื้อขายล่วงหน้าประจำเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า แต่ปัจจุบันนี้เราอยู่เดือนอะไรครับ เราอยู่ที่เดือนกุมภาพันธ์ถูกไหมครับ แน่นอนครับว่าชื่อมันก็บอกอยู่ว่าเป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้า ดังนั้นเราก็เลยต้องเทรดในเดือนกุมภาพันธ์เพื่อเป็นสัญญาของเดือนมีนาคมนั่นเอง นักลงทุนเห็นตัวนี้ไหมนี่นี่มีคำว่า oil เอ็ม เอ อาร์ สองห้า นั่นก็คือนี่แหละเป็นตัว ซี เอฟ ดี คุณครับขอถามหน่อย ซี เอฟ ดี หรือที่เรียกกันเต็มว่า Contract for Difference เนี่ยกับไอ้ที่เรียกกันว่า Futures นี่มันมีความต่างกันไหมครับ จริงๆแล้วคล้ายกันเลย แต่เนื่องจากว่าการเทรด Futures นั้นจะใช้เงินเยอะนะฮะ แล้วก็เทรดในตลาดหุ้น เวลาที่เราเอามาเทรดในตลาด Forex เราก็เลยต้องมีการย่อยนะฮะในส่วนของตัวสัญญาลงมาให้มันเล็กลง คนเราถึงสามารถเทรดได้ครับ ก็เลยกลายมาเป็น ซี เอฟ ดี ตัวนี้นั่นเอง ที่นี่ถามว่า แล้วแต่ละโบรกนี่เหมือนกันไหมคุณครับ ต้องบอกว่าราคาจะเหลื่อมๆกันนิดนึง และเรื่องของขนาดสัญญากับ lot size นักลงทุนต้องระวังนะ ถ้าอยากจะชัวร์ที่สุดเลยคือแนะนำใครอยากจะเริ่มฝึกเทรดน้ำมัน ไปเปิดบัญชี demo ของโบรกเกอร์ที่ตัวเองใช้ และลองกดดูหน่อยว่าออเดอร์ ศูนย์จุดหนึ่ง เป็นยังไงบ้าง ออเดอร์ หนึ่งหลอตเป็นยังไงบ้าง น้ำมันเดี๋ยววิ่งแรงไหม บางโบรกเกอร์ขนาดสัญญาไม่เหมือนกันผมต้องแจ้งก่อนนะ บางคนเห็นผมเทรดน้ำมันนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง โอ้โห บางโบรกเกอร์ต้องออก หนึ่ง หลอตเลยถึงจะมีความรุนแรงเทียบเท่ากัน ยกตัวอย่างเช่นของ เอ็กซ์ เอ็ม อันนี้ไม่ได้แนะนำโบรกเกอร์นะ แต่ผมจะอธิบายให้ฟังก่อน ของ เอ็กซ์ เอ็ม เนี่ยจะมีน้ำมันอยู่ สอง ตัวนะครับ ถ้าเป็นตัวของ ซี เอฟ ดี Futures นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวของ Spot ก็จะเขียนว่า Oil Cash อย่างตัวน้ำมันดิบที่เป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้าทำไมถึงมี สอง ตัว ถ้าไม่มีตัว เอ็ม เอ็น ต่อท้าย แปลว่านี่คือสัญญาซื้อขายน้ำมันดิบแบบปกติ เข้าปกติก็คือเวลานักทุนเทรดนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง มันก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง จริงๆ และถ้านักทุนเทรดหนึ่งหลอตนะฮะมันจะวิ่งได้แบบว่าแรงมากเลยครับ นั่นแหละครับก็จะเป็นปัญหาแล้วเพราะว่ามันไม่สามารถทำให้นักลงทุนรายย่อยเทรดกันได้ ทางโบรกเกอร์ก็เลยต้องมีการ create นะครับตัวสัญญาที่เล็กกว่านั้นอีก ให้คนรายย่อยได้สามารถเทรดได้ เลยมี เอ็ม เอ็น ต่อท้ายที่ย่อมาจากมินิ อะไรก็ตามที่เป็นมินิเนี่ยคนรายย่อยหรือว่าคนที่มีเงินทุนจำกัดเขาจะสามารถเทรดได้ ดังนั้นใครที่มีเงินทุนจำกัด ก็ควรจะไปสังเกตดูว่าโบรกเกอร์ของตัวเองมีน้ำมันแบบมินิไหม ถ้ามีก็สามารถเทรดได้ครับ อีกหนึ่งกรณีครับนักลงทุนครับ ความแตกต่างระหว่างราคาน้ำมันดิบที่เป็น cash นะฮะ เดี๋ยวผมเปิดเปิดกราฟตัวนี้ให้ดูเลยดีกว่ามา chart window นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดู oil cash ก่อนนะ อยู่ตรงไหนนะ น้ำมันดิบ cash show all ในนี้มีหรือเปล่าทำไมในมือถือผมมีล่ะ และทำไมตัวนี้ไม่มี เดี๋ยวผมขอดูสักครู่ครับ ไม่รู้หาเจอหรือเปล่านะครับเอ่ออ้าวไม่เจอนะถูกครับอ่ะแต่ไม่เป็นไรครับ ผมแค่กำลังจะบอกกับนักลงทุนว่ามันมีความต่างอยู่ด้วยกันสองอย่าง อย่างแรกก็คือข้อดีก่อนเอาข้อดี ข้อดีของตัวน้ำมันดิบที่เป็น futures นะครับ เวลานักลงทุนเทรดจะไม่เสียค่า swap ครับ อุ๊ย ดีจังเลยคุณ เดี๋ยวก่อน อะไรก็ตามที่มีดี มันจะต้องมีไม่ดีตามมา เนื่องจากว่าเป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้า และมีอายุต่อท้าย นั่นแปลว่าเดี๋ยวนักลงทุนเทรดไปได้สักแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะมีวันที่นักลงทุนเทรดไม่ได้ เพราะมันจะมีการเปลี่ยนสัญญา ยกตัวอย่างเช่น เราลองดูครับ กดเข้าไปที่ specification ของแต่ละโบรกเกอร์นะ เวลาใครที่เทรดตัว futures เขาจะมีเขียนระบุเอาไว้ครับว่า first trade ก็คือวันแรกที่คุณสามารถเทรดได้ คือวันที่ สิบหก เดือนมกราคม อันนี้เทรดมาตั้งแต่ สิบหก มกราคมเลยนะครับ แล้ววันสุดท้ายที่คุณจะสามารถเทรดได้คือ สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์ เอาคุณแต่ว่ามันมันเห็นเขียนว่ามาก็คือเดือนมีนาไม่ใช่เหรอ ก็ถูกนะครับ ก็ในเมื่อมันเป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้า เราก็เลยต้องเทรดตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงราคาในอนาคต แต่ทีนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าถึงวันที่ สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์นี้ ก็ถ้านักลงทุนยังมีออเดอร์ติดลบในตัวราคาน้ำมันดิบตรงนี้อยู่ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโบรกเกอร์จะใจดีครับ ปิดออเดอร์ให้นักลงทุนเลยครับ ก็คือตัดขาดทุนให้นักลงทุนหมดพอร์ตเลย โอ้โหคุณ นี่คือเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เวลาใครจะเริ่มต้นเทรด ซี เอฟ ดี Futures นักลงทุนต้องระวังดีๆนะครับ มันมีอายุต่อท้ายด้วย วันนั้นผมเจอนักลงทุนบางท่านนะครับ โอ้โห ทักเข้ามาในกลุ่มไลน์นะฮะกลุ่มที่มีคนเป็นพันคนเลยเขาแบบว่าโบรกเกอร์โกงอย่างนั้นโกงอย่างนี้ผมก็เลยขอดูหน่อยพี่ว่าโบรกเกอร์โกงยังไงครับเผื่อผมพอจะช่วยอะไรได้บ้าง เขาก็ให้มาดูว่าเนี่ยอยู่ดีๆนะครับผมเทรดน้ำมันอยู่แล้วโบรกเกอร์ก็มาแอบปิดออเดอร์ผมเฉยเลยครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทักไปก็ยังไม่มีใครตอบสุดท้ายมารู้การอธิบายให้เขาเข้าใจว่าพี่ครับที่พี่เทรดอยู่เนี่ยมันคือสัญญาซื้อขายล่วงหน้านะมันมีอายุ ครบกำหนดสัญญาเขาต่อท้ายเวลาที่ครบกำหนดสัญญาเนี่ยโบรกเกอร์เขาจะมีการเปลี่ยนสัญญาพอเปลี่ยนสัญญาปุ๊บตัวกราฟที่เราเทรดอยู่ตัวเดิมเนี่ยมันเทรดไม่ได้แล้วพี่พอมันเทรดไม่ได้ปุ๊บออเดอร์เนี่ยมันก็จะไม่สามารถ run บนกราฟตรงนี้เขาก็ต้องปิดให้นี่คือสิ่งที่ต้องจับตาดูและเฝ้าระวัง ที่นี่บางคนก็บอกว่าแต่ผมเนี่ยเป็นสายเทรดยาวนะคุณเนี่ยน้ำมันเนี่ยมันน่าจะเทรดกันยาวๆนะมันคงจะ ถือแค่สั้นๆไม่ถึงเดือนแบบนี้ไม่ได้หรอกครับมันมีวิธีแก้ไหมก็มีครับอีกวิธีแก้ วิธีแก้ที่หนึ่งก็คือต้องหาดูว่าโบรกเกอร์ที่เราใช้อยู่นั้นมี Oil Cash ไหม Oil Cash ก็คือเป็นราคาน้ำมันดิบในตลาด spot ราคาน้ำมันดิบในตลาด spot นั้นเวลานั้นเทรดจะไม่มีอายุต่อท้ายเลยนั่นเราจะเทรดและถือเป็นปีก็ยังได้ แต่ข้อเสียก็คือมันจะมี swap ครับ ต้องแลกกัน ฝั่งนี้ที่เป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้าไม่มี swap แต่มีอายุกำหนดสิ้นสุดวันเทรดอีกฝั่งหนึ่งมี swap แต่ถือได้ยาวๆเลยครับผม นี่คือสองสิ่ง ที่แตกต่างกันและนักลงทุนต้องเฝ้าระวังครับ ไม่มีแบบไม่มีแบบนี้เหรอคุณที่แบบว่าถือยาวๆด้วยไม่มี swap ด้วยมีครับ ซึ่งผมเองก็ใช้อยู่ ก็ต้องพูดแบบตรงไปตรงมาเลยอันนี้ไม่ได้แบบว่าสนับสนุนหรือว่าส่งเสริมโบรกเกอร์นะ แต่ส่วนตัวแล้วถ้ากับ เอ็กซ์ เอ็ม เนี่ยผมจะเทรดทองคำเป็นหลักเลยพอร์ตหลักผมก็อยู่กับ เอ็กซ์ เอ็ม เหมือนกันแต่ประทานโทษครับผมเทรดน้ำมันกับ เอ็กซ์ เอ็ม ไม่ได้จริงๆเพราะว่าผมไปสายถือยาวพอไปสายถือยาวปุ๊บนะฮะตัวของน้ำมันดิบอายุสัญญาซื้อขายล่วงหน้าผมก็เทรดด้วยไม่ได้แล้วก็เลยต้องไปใช้โบรกเกอร์ที่มีบัญชีเซ็นและก็ฟรี swap นะครับซึ่งในตลาดของเราเนี่ยมีเยอะแยะมากมายอย่างผมได้ใช้ Interstellar อยู่ ก็คือฟรีน้ำมันแบบถาวรเลยแล้วก็ถือกันยาวๆไม่มีอายุสัญญาต่อท้ายด้วย ดังนั้นเราก็ต้องสอบถามสไตล์การเทรดของตัวเราเองก่อนว่าเราจะเทรดแบบไหนเราเป็นสายถือยาวไหมต้องเลือกครับ โบรกเกอร์ในตลาดนี้มีเยอะแยะมากมายแล้วบางโบรกเกอร์ก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไปอยู่ที่คุณผู้ชมแล้วจะเลือกใช้บริการกับโบรกเกอร์ไหนดีศึกษาให้ดีๆนะครับเรื่องโบรกเกอร์นี่มีความสำคัญนะ ไม่มีความจำเป็นใดๆทั้งสิ้นครับต้องไปกระจุกตัวอยู่ที่โบรกเกอร์เดียวเราก็ดูซิว่าโบรกเกอร์นี้ที่เราใช้อยู่มีข้อเสียไหมถ้ามีข้อเสียก็ย้ายไปใช้บริการเสริมกับอีกโบรกเกอร์หนึ่งได้ นะครับ กระจายเงินทุนกันออกไปครับนักลงทุนแค่นั้นแหละทีนี้ มาถึงคำถามต่อมาก็คือแล้วมันมีความต่างกันไหมคุณครับผมเห็นว่าน้ำมันเนี่ยบางคนเขาก็เทรด ดับเบิลยู ที ไอ กับราคาน้ำมันดิบ Brent นะฮะมันต่างกันไหมอ่ะ อธิบายก่อนนะครับโดยคร่าวๆนะ ราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยจะเป็นราคาน้ำมันอ้างอิงในตลาดอเมริกา ส่วน Brent เนี่ยจะเป็นการอ้างอิงราคาน้ำมันใน ทางอังกฤษตอนเหนือ อย่างประเทศไทยเรานะฮะตลาดสิงคโปร์เนี่ยก็อ้างอิงตามราคาน้ำมันดิบ Brent ตัวนี้นี่ครับมันจะมีน้ำมันอยู่สองตัว แล้วมันมันหมายความว่าอะไรคุณครับแล้วเราจะใช้กลยุทธ์การเทรดเหมือนกันได้ไหมเหมือนกันได้เลยครับกลยุทธ์การเทรดเหมือนกันได้เลยไม่ได้มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนเลยนะครับนักลงทุนครับ เพียงแต่ว่าราคาของทั้งสองตัวเนี่ยจะมีความต่างกันหน่อย นี่ฝั่งนี้คือตัวของ เอ่อราคาน้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ นะครับในตลาดของอเมริกา ส่วนฝั่งนี้คือราคาน้ำมันดิบ Brent นะครับทางฝั่งของอังกฤษนี่ นักลงทุนจะเลือกเทรดตัวไหนก็ได้แล้วคุณเทรดอะไรครับผมเทรด ดับเบิลยู ที ไอ ครับเพราะว่าเริ่มต้นมากับเขาก็เลยเทรดเขามาเป็นหลักเลย นะครับ ถามกันต่ออีกนิดหนึ่งทีนี้มาเข้าสู่เรื่องของตัวนี้อ่ะเดี๋ยวขอนะฮะพี่พงษ์นครถามว่าที่เขาเรียก roll over คำว่า roll over คือการต่ออายุสัญญาให้ครับ บางโบรกเกอร์จะดีจะดียังไงครับจะดีแบบว่า เมื่อครบกำหนดอายุสัญญาแล้วอย่างเช่นของ เอ็กซ์ เอ็ม เนี่ยเขาจะตัดรอบในวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้ถ้าโบรกเกอร์ไหน roll over ให้ หมายความว่าเมื่อถึงวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ปุ๊บออเดอร์นั้นจะไม่หาย มันจะถูกขยับเปลี่ยนไปเป็นอีกสัญญาหนึ่งทันทีแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของการกระโดด gap ด้วยนะครับเพราะว่าอะไรเมื่อมีการเปลี่ยนสัญญาจากเดือนมีนาไปเป็นรอบของเดือนเมษายนราคาเดี๋ยวมันจะเหลื่อมกันนิดหนึ่งก็ต้องยอมรับความเสี่ยงในเรื่องนี้ด้วยนะ ประมาณนี้เลยครับพี่พงษ์นครครับคำว่า roll over คือการต่ออายุสัญญาเป็นคำศัพท์ที่ใช้กับในหลายๆตลาดครับ อ่ะทีนี้มาดู เมื่อเราคุยถึงข้อควรระวังแล้วนะครับนักลงทุนครับว่ามันมีความเสี่ยงแบบนี้นะต้องใช้เงินทุนเยอะนะในการเทรดน้ำมันนะเพราะว่าการเคลื่อนไหวจะวิ่งค่อนข้างแรง ถ้านักลงทุนมีเงินทุนจำกัดผมก็แนะนำไปใช้บัญชีเซนบัญชีไมโครของบางโบรกเกอร์ในการเทรดพวกนี้จะดีกว่าฝึกเทรดไปครับหรือไม่ก็ใช้ demo ในการเทรดให้เรามีความเข้าใจในเรื่องพื้นฐานของเขาก่อนนะมันจะได้ปลอดภัยครับทุกคนครับ ทีนี้ มาดูเรื่องปัจจัยในการเคลื่อนไหวกันบ้าง ปัจจัยในการเคลื่อนไหวน้ำมันเนี่ยไม่ได้ยากแตกต่างอะไรจากทองเลยนะครับถ้าเราเข้าใจเราจะเทรดง่ายเหมือนกัน ปัจจัยตัวขับเคลื่อนน้ำมันนั้นมีอยู่แค่สองอย่างหลักๆคือปัจจัยทางฝั่งของผู้ผลิต กับปัจจัยทางฝั่งของผู้บริโภค ภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า supply กับ demand นั่นแหละครับ อย่างนี้ครับน้ำมันดิบขยับปรับตัวขึ้นมาเพราะอะไร เพราะมันมีข่าวที่ไปกระทบกับทางฝั่งของผู้ผลิต ที่มีรายงานออกมาว่าอเมริกานั้นนะครับผมจะทำการคว่ำบาตรประเทศอิหร่านและก็รัสเซีย เราก็ต้องมานั่งประเมินว่าอิหร่านกับรัสเซียคือใคร คือประเทศที่ผลิตน้ำมันติดท็อป สิบ ของโลกใบนี้ ดังนั้นการที่อิหร่านกับน้ำมันอิหร่านกับทั้งรัสเซียจะไม่สามารถส่งออกน้ำมันดิบ ได้ เป็นปกติ มันก็จะทำให้ปริมาณน้ำมันดิบในโลกนั้นลดลง พอปริมาณลดลงราคาเป็นยังไงครับ ราคาก็จะสูงขึ้น ในทางกลับกันก่อนหน้านี้ ราคาน้ำมันปรับตัวเป็นเทรนขาลงเพราะอะไร ตั้งแต่ช่วงหลังจากลุงทรัมป์รับตำแหน่ง เป็นเพราะว่าลุงทรัมป์บอกว่าเขาจะสนับสนุนและผลักดันให้มีการเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันในสหรัฐอเมริกามากยิ่งขึ้น พอคนได้ยินข่าวแบบนี้คนก็กังวลใจว่าอุ้ยอย่างนี้ปริมาณน้ำมันก็จะเพิ่มสูงขึ้น เมื่อปริมาณสูงขึ้น ราคาน้ำมันจะเป็นยังไงครับ ก็ลดลงมา เห็นไหมครับ มีอยู่แค่นี้ครับ ข่าวอะไรก็ตามแต่ เวลาที่เราได้ยินข่าวนะครับ แล้วเราลองประเมินสถานการณ์ดูซิว่ามันจะสามารถกระทบกับ ราคาน้ำมันได้ไหม หลักในการประเมินเนี่ยไม่ยากก็มีอยู่แค่นี้ มันไปกระทบกับฝั่งผู้ผลิตไหม หรือมันกระทบกับฝั่งของผู้บริโภคหรือเปล่า ถ้าบางคนยังงงให้ลองจินตนาการภาพตามผมครับนักลงทุนครับ เรื่องของ supply demand กลไกตลาดอุปสงค์อุปทานนั้น เรามีคำอธิบายง่ายมาก พี่ๆนักลงทุนรู้จักรถยนต์มือสองไหมครับ รถยนต์โบราณ จำนวนมันมีน้อยนะในปัจจุบัน แต่เป็นรถยนต์ที่มีคนสะสม พี่ๆคิดว่าจำนวนคันที่น้อย ราคาของรถคันนั้นจะเป็นยังไงครับ ใครคิดว่าสูงพิมพ์สูง ใครคิดว่าต่ำพิมพ์ต่ำมาเลยครับ ถ้าเป็นผมตอบนะ รถโบราณก็รู้กันอยู่แล้ว ปริมาณมันน้อย ราคามันก็เลยสูง แล้วถ้าเทียบกันเลยครับกับรถยนต์โตโยต้าหรืออาจจะเป็นอ่ะรถ ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าก็ได้ สมัยแรกๆตอนเข้าตลาด ราคาเป็นยังไงครับ ตอนที่ยังไม่มีคู่แข่งเยอะ เข้าตลาดใหม่ๆ ปริมาณมันน้อย ราคามันก็เลยแพง แต่หลังจากนั้นนะครับ รถยนต์ไฟฟ้าในตลาดเนี่ยก็มีหลายเจ้าหลายแบรนด์มาผลิตแข่งกันเยอะมาก จนทำให้ ทางฝั่งของนะครับปริมาณเนี่ยมันเยอะนะจนล้นตลาดเลย สุดท้ายแล้วเป็นไงฮะ Ora Good Cat ลดราคาแข่งกัน นั่นเป็นเพราะปริมาณรถยนต์ในตลาดมันเยอะ พอปริมาณเยอะราคาก็เลยถูก มีอยู่แค่นี้เองครับนักลงทุนครับ พอจะเข้าใจหรือยัง นี่คือสาเหตุว่าอะไรก็ตามแต่ถ้าสมมติว่ากระทบทำให้ปริมาณน้ำมันในตลาดน้อยลงได้ จะข่าวอะไรก็ช่างครับ ราคาน้ำมันสูงเลย แต่ถ้าเกิดอะไรก็ตามที่กระทบทำให้ปริมาณน้ำมันในตลาดสูงขึ้น ราคาน้ำมันเป็นไงครับ ร่วงเลย เสริมอีกบางตัวอย่างครับถ้านอกเหนือจากเรื่องของการ sanction หรือว่าการคว่ำบาตรประเทศที่เขาผลิตน้ำมันแล้วเนี่ยคุณมันมีเรื่องอะไรอีกไหมยกตัวอย่างเช่นพายุเข้าที่อ่าวชายฝั่งเม็กซิโก อ่าวชายฝั่งไม่ใช่ชายฝั่งขอโทษครับ อ่าวชายฝั่งเม็กซิโกส่งผลให้เกิดอะไรครับส่งผลให้คนงานไม่สามารถที่จะผลิตน้ำมันดิบได้บริษัทหรือว่าแท่นขุดเจาะนั้นต้องปิดทำการชั่วคราว พอแท่นขุดเจาะปิดทำการชั่วคราวปุ๊บเกิดอะไรขึ้นเอาละ ปริมาณความต้องการการใช้น้ำมันในแต่ละวันมันก็มีเท่าเดิมแต่ว่าทางฝั่งของภาคการผลิตผลิตได้ไหมผลิตไม่ได้เพราะว่าต้องรอให้พายุสงบก่อนพอผลิตน้ำมันไม่ได้ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นปริมาณน้ำมันลดน้อยลงเพราะยังมีคนใช้เหมือนเดิมราคาน้ำมันก็จะสูงขึ้นครับในช่วงที่มีพายุเข้าจนไม่สามารถขุดเจาะน้ำมันได้ แต่แล้วข่าวดังกล่าว แน่นอนครับถ้าเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติพายุเนี่ยมันมาเดี๋ยวมันก็ไป พอพายุเริ่มจะสงบเริ่มคลี่คลายบางคนเนี่ยบายเพลินนะผมแจ้งเตือนไว้ตรงนี้เลย ถ้าพายุเริ่มคลี่คลายเริ่มมีข่าวว่าเขาจะเริ่มกลับไปผลิตแล้ว คุณขึ้นจากตรงไหนมันจะมีโอกาสสูงมากในการย่อตัวกลับลงไปณจุดๆนั้นดังนั้นตรงนี้นักลงทุนต้องระวังด้วยนะครับข่าวพายุข่าวภัยพิบัติหนุนให้กับราคาน้ำมันดิบได้จริงแต่เราต้องไม่ลืมด้วยว่า พายุเนี่ยนะฮะหรือว่าภัยพิบัติต่างๆนั้น มันจะมีและมันจะหมดไปได้ไหม หลักนี้นักลงทุนต้องเฝ้าระวังด้วยนะครับ พี่พิมพ์ชนกบอกว่าพี่ใช้พอร์ตเซ็งของ Interstellar อยู่ค่ะมีครูที่พี่นับถือแนะนำดีมากไม่เครียดเพราะลงทุนต่ำไม่มีค่าสอบดีครับผมเองก็ใช้เหมือนกันคือต้องใช้ในการเทรด ตัวของน้ำมันดิบกับดัชนีหุ้นเลยนะครับถ้าเป็นของ เอ็กซ์ เอ็ม เนี่ยให้เทรดแค่ทองอย่างเดียวพอแล้วตัวอื่นใช้ไม่ได้เลยครับ โอเคครับนักลงทุนพอจะเข้าใจคร่าวๆหรือยัง แล้วมีอะไรไหมคุณที่จะเป็นลบกับราคาน้ำมันดิบได้อะอย่างเช่นสมมุติว่าถ้ามันไม่มีข่าวเลยเนี่ยเราจะเทรดยังไง ใช้เทคนิคในการเทรดตามปกติได้เลยครับแต่ละในสัปดาห์นะครับคุณผู้ชมครับให้เราจับตาดูข่าวตัวนี้เพราะโดยปกติแล้วเทรดเดอร์สายน้ำมันนะครับเขาจะเทรดข่าวเขาจะเทรดอันไหนสัปดาห์หนึ่งเนี่ยจะมีตัวเลขตัวนี้ครับนี่ จะมีตัวเลขอยู่สองตัวด้วยกันเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับนี่ใครเริ่มเทรดน้ำมันนะถ้าอยากเทรดข่าวน้ำมันให้ดูสองตัวนี้ สัปดาห์หนึ่งจะมีตัวเลขน้ำมันดิบของภาคเอกชนกับภาครัฐ ภาคเอกชนคือตัวไหนภาคเอกชนคือตัวนี้นี่ เอ พี ไอ Weekly Crude Oil Stock จะรายงานแบบว่าช่วงเช้าตรู่ของบ้านเราครับประมาณวันพุธ แล้วตัวเลขตัวนี้นี่มันมีหลักการดูยังไงล่ะคุณครับ Oil Stock คืออะไร คือปริมาณน้ำมันดิบคงคลัง ปริมาณน้ำมันดิบคงคลังก็เหมือนกับถ้าพูดแล้วมองไม่เห็นภาพนะครับแท้งน้ำที่มีน้ำอยู่เต็มแท้ง ถ้าเกิดว่า เราอยากจะให้แท้งน้ำเนี่ยมันลดมันลดปริมาณลงต้องทำยังไงครับ ก็ต้องเปิดเพื่อนำน้ำออกไปใช้ถูกไหม ดังนั้น การรายงานถึงปริมาณน้ำมันในแท้งเนี่ยนะครับมันจะเป็นการสะท้อนถึงความต้องการการใช้น้ำมันด้วย เพราะฉะนั้นตัวเลขใดๆก็ตามแต่นะครับ ถ้าออกมายิ่งสูงเลยเนี่ยอย่างนี้คือเป็นแดนบวกเลยนะนักทุนนะบวกเลยสูงเลยครับ มันจะเป็นการสะท้อนให้เห็นว่า อ้าว ช่วงนี้คนเขาไม่ค่อยใช้น้ำมันกันเหรอฮะทำไมปริมาณน้ำมันในแท้งมันยังสูงอยู่เลย มันก็จะเป็นลบกับน้ำมันครับ เป็นลบคือก็ทำให้ราคาน้ำมันดิบนั้นย่อได้ แต่นี่คือตัวเลขของภาคเอกชน มันจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เราก็เลยต้องมารอติดตามดูตัวนี้ อี ไอ เอ Crude Oil Stocks Change เป็นตัวเลขที่รายงานโดยกระทรวงสารสนเทศ พลังงานของรัฐบาลสหรัฐ หรือว่าเป็นตัวเลขภาครัฐ ตัวเลขตัวนี้นั้นจะมีความสำคัญมากๆ จะมีความแรงที่สุดครับ ของน้ำมันเลยนะ ถ้าเป็นตัวเลขเอ่อที่เกี่ยวกับพวกสต็อกนะครับ ขออภัยผมจะใช้คำพูดว่าแรงที่สุดมันไม่ได้ ถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างเอกชนกับรัฐบาลอ่ะตัวรัฐบาลจะแรงกว่าอันนี้ของจริงอยู่ครับ แล้วหลักในการดูเหมือนกันไหมคุณครับ เพราะผมเห็นว่ามันเป็นตัว oil stocks เหมือนกัน เหมือนกันเลย ก็คือเป็นการวัดปริมาณน้ำมันในแท้ง ตัวเลขบางครั้งมันจะมีนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์บอกว่าไม่ใช่เปอร์เซ็นต์สิ ต้องเรียกว่าเป็นตัวเลขถึงขั้นติดลบเลยนั่นดูนะดูกราฟ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดู นี่เห็นไหมครับ อันนี้คือฐานศูนย์ ส่วนด้านล่างนี่เป็นฐานติดลบคำว่าฐานติดลบนี่หมายถึงยังไงล่ะคุณครับ หมายความว่าถ้าสมมติว่าปริมาณน้ำมันดิบคงคลังมันออกมาติดลบ มันไม่ได้แปลว่าน้ำมันมันทะลุถังนะฮะ ติดลบจนไม่เหลือในถังแล้วไม่ใช่ แต่ตัวเลขติดลบเนี่ยมันจะเป็นการสะท้อนว่ามีการนำน้ำมันออกไปใช้จากแท้ง ถ้ายิ่งติดลบมาก แสดงว่าช่วงนั้นมีความต้องการการใช้น้ำมันเยอะมาก ราคาน้ำมันเป็นไงครับ มีคนต้องการใช้ ราคาน้ำมันจะสูงครับ ถ้าตัวเลขติดลบเยอะๆนะ บางทีติดลบไปหลักเนี่ยสิบล้านเลยก็มีเหมือนกันนั่นทุนครับ นานๆจะเกิดขึ้นที แต่วันนั้นน้ำมันจะบินแรงมาก แต่ถ้าเกิดว่าตัวเลขบวกแล้วคุณครับ บวกแบบว่าอ่ะบวกกลับไปสิบล้านแบบนี้ ก็แปลว่าอะไร แปลว่าปริมาณน้ำมันในถังมันยังเยอะอยู่เลย คนไม่ต้องการใช้นี่คุณ คนไม่ต้องการใช้จะเกิดอะไรขึ้น ราคาน้ำมันก็สามารถร่วงได้ครับทุกท่าน นี่คือสิ่งที่เราต้องจับตาดูนะครับนักลงทุนครับ ทีนี้บางคนฟังพอจะเข้าใจในเรื่องของตัวพื้นฐานเบื้องต้นบ้างแล้ว แต่ทีนี้ก็จะมาถามต่อว่าแล้วถ้าสมมติเป็นคุณเทรดน้ำมันเนี่ยในช่วงที่คุณจะเทรดน้ำมันหน้าอะไร น้ำมันจะมีความพิเศษแตกต่างกับทองคำนิดหนึ่ง ตรงที่ว่าถ้าเป็นทองคำผมจะไม่สวน ผมจะเทรดแต่หน้า buy อย่างเดียว แต่น้ำมันดิบบางครั้งผมสวนนะครับ สวนคือยังไง สวนได้ทั้งหน้า buy หน้า sell เพราะว่าตลาดน้ำมันเป็นตลาดที่มีผู้ควบคุมราคาอยู่ครับ เหมือนกับสกุลเงิน สกุลเงินคือการจับคู่กันระหว่างสกุลเงินของสองประเทศ ก็จะมีธนาคารกลางของแต่ละประเทศเป็นผู้ทำการควบคุมครับ ไม่ให้แข็งค่าเกินไป ไม่ให้อ่อนค่ามากเกินไป ยกตัวอย่างเช่นสกุลเงินเยนญี่ปุ่น ถ้ากราฟ ยู เจ ขึ้นไปสูงมากๆ ธนาคารกลางญี่ปุ่นก็จะออกมาบอกว่าเดี๋ยวเราจะจับตาดูอย่างใกล้ชิด นั่นถือว่าเป็นประโยชน์ของการแทรกแซงตลาดอย่างหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถเริ่ม sell คู่ ยู เจ ได้เลย น้ำมันดิบเองก็เช่นเดียวกัน ลุงทรัมป์บอกว่าเราจะเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมัน แล้วราคาน้ำมันก็ปรับตัวลงไปเทรนลงอย่างต่อเนื่องเลย แต่แทนที่ผมจะไปทำการเด้ง sell เด้ง sell ถ้าราคาเริ่มย่อลงมาเนี่ยครับอย่างเช่นหลุดจาก low ตรงนี้หลุดจากแนวรับเมื่อไหร่ ผมจะเริ่มเปิด อี เอ ทยอยสะสม buy ทันทีเพราะอะไร ลุงทรัมป์คุณกำลังกดราคาน้ำมันใช่ไหมแต่คุณต้องไม่ลืมด้วยนะว่าประเทศทุกประเทศบนโลกใบนี้เนี่ยนะครับเขาไม่ได้ผลิตน้ำมันที่จะต้องพึ่งพาอเมริกาอย่างเดียว ในตลาดแห่งนี้ยังมี โอเปก และ โอเปก Plus ในการช่วยดันราคาน้ำมันได้อยู่ ถ้าราคาน้ำมันปรับตัวลง อย่างนี้ครับล่าสุดแล้วการประชุม โอเปก เนื่องจาก โอเปก เห็นว่าอเมริกานั้นจะมีแนวโน้มในการเพิ่มน้ำมันดิบ ซึ่งอาจจะทำให้ปริมาณน้ำมันในตลาดเพิ่มเติม สิ่งที่ โอเปก ทำคืออะไรครับ เอาละ นั้นผมก็ไม่เปลี่ยนแปลงนโยบายแล้ว ก็จะยังทำการลดการผลิต ฝั่งหนึ่งเพิ่ม ฝั่งหนึ่งลด พอหลังจากนั้นนะครับ เมื่อตลาดได้ยินข่าว เนื่องจากว่า โอเปก เนี่ยเป็นข่าวที่มาทีหลังเป็นข่าวใหม่กว่า ราคาน้ำมันก็เปรียบเสมือนกับเด็กที่ดีใจว่ามีผู้ใหญ่เนี่ยนะฮะคอยให้การสนับสนุนแบ็คหลังอยู่ มันก็เลยเริ่มมีการฟื้นตัวกลับขึ้นมาแบบนี้แหละครับนักลงทุนครับ ดังนั้น ถ้าราคาน้ำมันขึ้นไปสูงมากๆ อย่า buy รอ sell ถ้าราคาน้ำมันนะครับปรับตัวลงมาต่ำมากๆ อย่า sell รอ buy สวนได้เลยครับ เพราะว่าตลาดแห่งไหนก็ตามแต่ถ้ามีคนนะคอยคานอำนาจกันอยู่ทั้งสองฝั่ง กราฟเนี่ยมันจะไม่ไปทางเดียวครับ มันขึ้นได้มันลงได้ มันลงได้มันขึ้นได้ ไม่เหมือนกับทองที่จะต้องเทรดตามเทรนด์ทุกท่านพอจะเข้าใจไหมครับ ถ้านักลงทุนเข้าใจตรงกันนะครับ ผมรบกวนพิมพ์คำว่าเข้าใจหน่อยนะครับ พี่พิมพ์ถามว่าถ้าเราจะถือน้ำมันไปยาวๆนะคุณแนะนำราคาตรงไหนดีคะ จริงๆแล้วราคาที่ต่ำกว่า เจ็ดสิบสอง ลงมาเนี่ยก็สามารถ buy ได้ตลอดอยู่แล้วครับ แต่คำว่าถือยาวน้ำมันเนี่ยมันจะเกิดขึ้นยาก ดังนั้นถ้าเราได้กำไรพอเหมาะพอเจาะปิดเก็บก่อนจะดีครับ ไม่สามารถถือยาวได้ อย่างเช่นบางคนบอกว่าพี่ buy จากตรงนี้นะ อ่ะ เจ็ดสิบจุดหก เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะรอไปปล่อยที่ประมาณ แปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรล โอ้โห ถ้าไม่มีข่าวจริงๆนักทุนมันยาก มันขึ้นยากครับ เปิดปิดเปิดปิดรายวันเนี่ยยังทำกำไรได้มากกว่า อันนี้พูดจากประสบการณ์ในการเทรดน้ำมันจริงๆนะครับ ยกเว้นแต่ว่ามีสงครามใหญ่โตในตะวันออกกลางเลยนะฮะ สมัยดึกดำบรรพ์เนี่ยที่ราคาน้ำมันดิบเคยพุ่งทะยานไปเป็นหลักร้อยเหรียญ อันนั้นจะเป็นอีกกรณีหนึ่งอ่ะพอพูดถึงสงครามขอขยายความต่อนิดหนึ่งครับ พอพูดถึงเรื่องราวของสงคราม สงครามเนี่ยเวลาถ้าหากว่าเกิดขึ้น นักทุนจำไว้เลยนะครับว่ามันจะเป็นผลดีต่อราคาน้ำมันดิบ เวลาที่เริ่มเกิดสงคราม ดีมากดีน้อยจะขึ้นอยู่กับว่าสมรภูมินั้นเกิดขึ้นที่ประเทศไหน เกิดขึ้นกับใคร อย่างถ้าสถานการณ์เกิดขึ้นในตะวันออกกลาง ตะวันออกกลางหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Middle East นะครับเรามาดูตรงนี้กันนะครับ อิสราเอลอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่อิซาเบลล่าอ่ะอิสราเอลนี่ผมเขียนผิดหรือเปล่าเนี่ย อ่ะเราดูอิสราเอลตรงนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวผมพิมพ์คำว่า map ก่อน อืม เดี๋ยวนะ Google Map Google Map ไหนนะ อ่ะนี่ครับนักทุนดูครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปนิดหนึ่งอ่ะอันนี้ออสเตรเลียแสดงว่าอยู่ฝั่งนี้นี่นี่นี่ตรงนี้ เอาอยู่ไหนนี่นี่นี่ตะวันออกกลาง ตะวันออกกลางตรงนี้ทำไมเวลามีสงครามแล้วราคาน้ำมันดิบถึงได้เริ่มพุ่ง นักลงทุนก็มาดูครับว่าในตะวันออกกลางมีใครบ้าง ซาอุดิอาระเบียเบอร์หนึ่งของโอเปก พี่ใหญ่ในการผลิตน้ำมันอิหร่าน มีซีเรียอิรักคูเวตคือแถวนี้เนี่ยนะครับมีแต่ประเทศที่ผลิตน้ำมันทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่มีข่าวอะไรที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางนะครับนักลงทุนครับมันเลยกระทบกับราคาน้ำมันดิบได้มาก จะสถานการณ์แตกต่างกันครับถ้าไปเป็นแบบว่าสงครามความขัดแย้งในการเมืองเกิดขึ้นที่แอฟริกาใต้อะไรแบบนี้พวกนี้ราคาน้ำมันดิบจะไม่ค่อยพุ่งเพราะอะไร ไม่ได้เป็นประเทศที่ผลิตน้ำมันเยอะขนาดนั้น อ้าวแล้วทำไมรัสเซียกับยูเครนไม่ได้อยู่ตะวันออกกลางแต่น้ำมันพุ่งเหรอคุณครับอ่าเราลืมอะไรไปหรือเปล่า รัสเซียคือประเทศอะไรครับ ประเทศที่ผลิตน้ำมันส่งขายนะฮะส่งออกนะครับนักทุนครับส่งไปไหนครับส่งไปขายยังยุโรปด้วยนะฮะพวกน้ำมันและก็ก๊าซธรรมชาติดังนั้นอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับรัสเซียมันก็เลยสามารถกระทบกับราคาน้ำมันดิบได้ครับทุกท่าน นี่คือสิ่งที่ ผมอยากจะฝากเอาไว้นะครับน่าจะเป็นอะไรทั้งหมดแล้วล่ะหลักๆหลังจากนี้ใครจะเทรดน้ำมันดูตามเทคนิคเทรดสูงไปอย่า buy ต่ำไปอย่า sell สวนได้สวนเลยครับแต่ขออย่างเดียวสวนอย่างมีสติ Money Management ให้ดีครับอย่า overtrade นะครับนักทุนนะ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะฮะกับ trick ในเรื่องของการเทรดน้ำมันดิบที่พี่นักทุนมีใครมีคำถามไหมครับ ถ้าใครมีคำถามก็สามารถถามได้เลยนะ อย่างพอร์ตผมเองเนี่ยก็ run น้ำมันมานะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันไปเปิด อี เอ ไว้ก่อนที่ข่าวลุงทรัมป์จะมานะเพราะฉะนั้นก็รับน้ำมันมาเต็มแผงเลยปัจจุบันก็ยังติดลบอยู่ครับแต่วันก่อนติดลบอยู่ประมาณ ห้าพัน เมื่อวานนี้เหลือ เก้าร้อย เพราะว่าราคาน้ำมันดิบฟื้นครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่นี่นี่ ตอนนี้กลับมาติดลบประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วแต่ว่าเป็นพอร์ตเซนนะฮะเป็นพอร์ตเซนติดลบ หนึ่งพันแปดร้อย ก็คือติดลบแค่สิบแปดเหรียญเอง ติดลบสิบแปดเหรียญ พอร์ตนี้ผมเพิ่งจะถอนเงินทุนออกไปให้มันเหลือแค่สามร้อยเหรียญก็พอน่าจะรับอยู่สบายๆอยู่แล้วนะครับกับการเทรดน้ำมันอันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับว่าใครมีเงินทุนอย่างจำกัดนะ นักลงทุนไปใช้บัญชีเซนหรือว่าไปใช้ไมโครได้เลยนะครับมันจะเทรดแล้วมันจะช่วยเราได้มากเลยทีเดียว คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับน่าจะสามารถกลับมาฟ้าได้ เพราะว่ายังมีเรื่องของการ sanction คว่ำบาตรรัสเซียกับทางฝั่งยูเครนเรื่องของลุงทรัมป์ที่ว่าจะเร่งให้เพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันเนี่ยมันเริ่มซาซาไปแล้วดังนั้นหน้า buy น่าจะกลับมาเป็นต่อในระยะสั้นๆครับ อ่ะ ฝากนักลงทุนเอาไว้ประมาณนี้นะครับ พี่ทูลบอกว่าถามทองหน่อยคุณครับได้เลยครับพี่ทูลครับผมถ้าจะถามหาทองนะพี่นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับทอง ถ้ายังขึ้นไม่เกิน สองเก้าศูนย์สอง ระวังการย่อตัว ถ้าจะ buy safe safe รอ buy ที่ สาม ตัวเลขด้านล่างตรงนี้ครับ แต่ถ้าใจร้อนเลยอยากจะกด buy ตรงนี้ อืม มันเป็นราคากลางพอดีมันจะมีความเสี่ยง ยังไงก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ ขอบคุณครับ